กลัวทำไมเก่งจังเลย
สวัสดีครับอยู่ผมช่องบาวไอออนนะครับ
แต่ต้องใจแถวบ้าน
นี่ เทยังไม่เสร็จกันครับเหลืออีกหลายคันครับ
แจ้งอะไรไปนี่ส่วนมาก
ก็เรื่อยๆนะเพราะว่า
อ๋อ
รถเยอะครับ
ค่ะ
โอ้
สงสาร
พี่ใหญ่ก็มาครับผม
แถวนี้นะคะเขตชายแดน คนจน จริงนะน้องค่ะไม่มีจะกินนะคะ แบบว่าบางทีเราจะแจ้งเยอะเราก็เกรงใจเนาะ ว่าแต่ว่าเนี่ยวันนี้มาเห็นคุณตาคุณยายตอนเห็นปุ๊บ เห็นพี่น้องเรามาเดี๋ยวแป๊บเดียว แบบนี้สุดยอดเลยนะคะคน ใช่ครับ ถ้ามีทางอารันก็บอกทางบ้านกรวดไปช่วยได้นะคะ
ครับครับ
เดี๋ยวพี่ก็จะ สีข้าวไปช่วยก็ได้
ได้เลยครับ
นะคะไม่มีรถบรรทุกไม่มีหินดินทรายพี่ก็จะเอาข้าวไปช่วยจักรสอบ
ขอแต่ใจก็พอครับ
อ่ะรถเสียหมูครับคันนี้
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
วัยรุ่นรู้จักครับ
เป็นทหารอยู่อารันด้วยโอ้
ได้ยินข่าวว่าจะขายนะครับขายไปซื้อฮีโน่ครับบอกอีซูไม่แรงครับ
วันนี้ พักงานนะคะ
ครับวันนี้จบครับจบแล้วครับ
ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงครับเดี๋ยว
อ๋อจบภารกิจ
ต้องถามเสียหมูเองครับ
สุดยอดนะคะ ขอเชิญทานข้าวก่อนนะคะ ชวนเพื่อนๆมาทานข้าวนะคะ ค่ะ วันนี้หินกี่คันรถ ฟังเสียงแตรเขาแบบสุดยอดนะคะ คุณตาคุณยายก็ นั่ง ปลื้มอกปลื้มใจนะคะ ใจเต้นตุ๊กตักทำไมลูกหลานมาช่วยตายายอะไรเยอะแยะเลยแกบอกนะคะ น้องมนชิตาเจริญพันธ์นะคะวันนี้ได้เอา
เทนไปเรื่อยๆครับเพราะว่าโอ้เหลืออีกหลายบทพี่น้องเอ้ย
น้ำตะไคร้นะคะ บำรุงหัวใจนะคะน้ำชานะคะ น้ำชา และน้ำดื่มมาช่วยนะคะ ถามว่า ทำไมนามสกุลเดียวกันกับเจ๊เหมาเสียบาวบอกว่าเป็นลูกหลานนะคะ กลัวไม่ได้บุญนะคะก็ สละเวลานะคะสละเวลาเอา ทำ น้ำชาเย็นนะคะแต่น้ำตะไคร้กาแฟด้วย น้ำดื่มอีกโอ้สุดยอดนะคะ ขอให้บุญครั้งนี้นะคะ ถูกหวยรวยเบอร์นะคะรวยแบบไม่ทราบเหตุผลนะลูกนะ มาด้วยใจจริงๆนะคะ ก็ให้ชีวิตครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข นะคะเจริญรุ่งเรืองรวยอย่างไม่ทราบเหตุผลให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ สาธุ ค่ะ คึกคักจริงๆนะคะคึกคัก พี่น้องชาวอำเภอบ้านเราก็มานะคะคันหนึ่งก็ 2-3 คันนะคะแปลกหน้าแปลกตากันนะคะ มาด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆนะคะมาเยอะนะคะ มาจาก ศรีราชามาจากระยองนะคะโอ้มาไกลที่สุดเลยนะคะ มาจากสุรินทร์นะคะ แล้วก็บุรีรัมย์นะคะแต่ละ หมู่บ้านแต่ละตำบลที่มีรถสิบล้อนะคะ เดี๋ยวดิฉันเองนะคะ เกษียณแล้วก็จะเดี๋ยวอยากจะหาเงินซื้อรถสิบล้อให้หลาน นะคะจะได้นะคะอบอุ่นนะคะ
เดินต่อครับ
ชาวตำบลหนองแม่งามนะคะอบอุ่นมาก โอ้ รถ6 ล้อรถ10 ล้อมายังไงมากมายเนี่ย ปกตินะคะอยู่
มาแล้วครับเสียแต้มครับมาแล้วครับนี่
ค่ะ เรียนท่าน พนมเทียนทองนะคะ ปลัดอำเภอ หัวหน้ากลุ่มบริหารปกครองอำเภอบ้านกรวดนะคะ ท่านรุ่งนภาทองรักน้อยผู้ปกครองนิคมบ้านกรวดนะคะ
ตรงนู้นเขาทำอะไรกันไปดูครับ
ท่านสจ.สายบัวเพ็ญสุขสมาชิกองค์การบริหาร
คนเยอะแยะเลยครับ
ส่วนจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอบ้านกรวด นางพัชรี สารปัญญานะคะรองนายกตำบลหนองแม่งามนะคะนายจินดาจงประโคน กำนันตำบลหนองแม่งามนะคะนางบัววงเจริญพันธ์นะคะรองนายกกิ่งกาชาด สมาชิกสภากาชาดหนองแม่งามค่ะสท.ชัยมงคลกว้างนอกสท.ชวนบุญประโคนนะคะสท.ไพรัตน์ นาคอินนะคะ ผู้ใหญ่นาย สุดฤทธิ์นะคะสา เสนานะคะผู้ใหญ่หมู่9หนองแม่งามคุณอังคณากิจซื่อตรงผู้ใหญ่บ้านหมู่11หนองแม่งามนะคะและคณะกรรมการ สมาชิกกาชาดทุกท่านนะคะ กาชาดของเราวันนี้ก็ มีคุณบัววงนะคะรองนายกกิ่งกาชาดนะคะ คุณมณีนะคะ คุณมณีกาวิทาโรนะคะ คุณ ทัชออนนะคะ
ตามกลับไปด้วย
เอาครับฝูงหมดแตกแล้วครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทรายยังไม่เทไม่เป็นไร เราถ่ายรูปก่อนแล้วค่อย
อ๋อ
เทครับ
คือพี่ช่างสงสัยมันทำกัน
ตอนนี้เราก็ จะเริ่มถ่ายรูปหมูนะครับเอ้ยรูปหมูครับช่างเหี่ยวบอกครับ เดี๋ยวเราจอบ
เดี๋ยวหินทรายยังไม่เทเรามาถ่ายรูปก่อนนะครับเผื่อจะได้กินข้าวอ่ะทุกคนนะครับ
ยวงหางครับจอบยวงหาง
ของเราด้วยนะคะสายซิ่งนะคะ
เอามันไม่ได้ปล่อยคาดตัวนั้น
ค่ะ 53,400 บาททวนตบมือดังๆอนุโมทนาบุญให้กับทุกสายบุญเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะดิฉันไปแล้วนะคะ
ช่างเหี่ยว ช่างเหี่ยวครับช่างเหี่ยว
ไปแล้วนะคะไปด่วนแล้วนะคะ ได้กระเป๋าแล้วไปแล้วนะคะไม่อยู่แล้วนะคะ คือตอนนี้เขาจะทานข้าวกันนะคะพี่น้องเขาจะทานข้าวกันนะคะคนน้ำดินน้ำหินก็ดังไปดิฉันได้ซองเงินแล้วฉันไปแล้วนะคะ
โอ้
เราถามที่ยังอยู่กับเรานะคะท่านสจสายบัวเพ็ญสุขนะคะ
ค่ะ
เราต้อนรับให้ทางนี้หน่อย ยังพบหน่อยค่ะเดินทางนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะ
นิดเดียวค่ะลูกหลาน
ขนมจีนนะคะขนมจีนน้ำยาจากสทไอสจสายบัวนะคะกับขอพักด้วยค่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ เอาต่อครับต่อครับ
นะครับ นี้ก็รู้สึกดีใจครับ
ขวาหน่อยเอ้ยเอ้ย
ทุกคน เห็น หลายหน้าหลายตา
อีก
โรงเรียน
เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย
เป็นพี่น้อง น้องชาวตำบลหนองแม่งาม
สายรอนครับสายรอน
ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วย
โอ้โห มาแล้วครับรถ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
น้องนนท์นะครับ
ที่ท่านทำมา
น้องนนท์ จุมุสาวนนท์ครับ
ก็ให้สมดังใจนึก จะคิดอะไรก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ให้มี
ก็ขอกล่าวขอบคุณ
เทแล้วครับ
มูลนิธิสว่างปัญญา บุรีรัมย์นะคะแล้วก็ ชมรม รถ บรรทุก ที่
โอ้เบิร์นยางครับเบิร์นยางครับ
ท่านได้มีจิต
เบิร์นยางครับ
ประสงค์นะคะที่จริงก็ติดตามจิตของกลุ่มนี้นะคะก็ชื่นชมผลงานที่ ท่านมีจิตศรัทธาแล้วก็รู้สึกศรัทธา
เริ่มเทหินเททรายแล้วครับ
ใน แรงกล้าของท่านนะคะที่ร่วม
อันนี้หินขับครับ
ใน ณที่นี้ก็ ขอ ขอบคุณนะคะก็ปลาบปลื้มแทน คุณตาชื่นแล้วก็ คุณยายเซียมากนะคะที่ท่านได้รับ แรงศรัทธาจากพวกท่านที่มาร่วมนะ ที่นี้ ก็ขอขอบคุณนะคะขอให้บุญกุศลที่ท่านได้กระทำในวันนี้นะคะขอส่งผลให้ท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานแล้วก็ขอให้ท่าน
แหม มาบริจาคอะไรครับคันนี้
สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะก็ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะตอนมือ ค่ะพี่น้องสายบุญของเรานะคะท่านใดว่างเว้นสะดวกแล้วก็ทานข้าวได้เลยนะคะ
พอมันแยกหลายเด้
แม่ครัวของเราพร้อมไหมคะท่านใดที่จะห่อกลับบ้านนะคะสำหรับสายบุญของเรานะคะ ห่อกลับบ้านก็เดินทางไกลเราก็ห่อให้นะคะ กำลังห่อที่จะเดินทางกลับก่อนก็มีนะคะมาไกลนะคะ แม่ครัวตำส้มตำขึ้นเลยนะคะ อาหารของเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะจะเพียงพอสำหรับพี่น้องเราแล้วก็ ถ้ายังไงก็ทานกันให้อิ่มให้อร่อยนะคะถ้า สิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะขาดตกบกพร่องนะคะดิฉันในนามตัวแทนของตำบลหนองงามแล้วก็กิ่งกาชาดนะคะแล้วก็ชาวบ้านนะคะทุกท่านนะคะขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแต่เราก็ ภูมิใจที่ได้อยู่ต้อนรับท่านนะคะคือตั้งใจมาแล้วก็ชาวบ้านของเราพี่น้องไม่กลัวเรานะคะก็ ต้อนรับ
ไหลแห้งน้ำไหลแห้ง
ทุกท่าน ด้วยใจนะคะท่านมาด้วยใจมาด้วยสะพานบุญของท่านเราก็รอรับ สายทานบุญน้ำใจจากท่านเหมือนกันนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะ
สุดท้ายแล้วแม่นสิ มีอีกวะ
ถ้าเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะทำธุรกิจเจริญรุ่งเรืองนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะพี่น้องสายบุญก็กำลังจะเทหินนะคะ พี่ช่างระวังนะคะระวังหลังนะคะ เราระวังนะคะดูทีมงานเราด้วยนะคะ ดูลงทานเราด้วยนะคะอยากเรียบร้อยพร้อมไหมเดี๋ยวทีมงานจะได้ลงทานนะคะ น่ารักจริงๆเลยนะคะไม่พร้อมกันก็จะไม่ทานนะคะทั้งที่มาแต่เช้าก็มียังไม่ได้ทานอาหารก็มีนะคะจนป่านนี้นะคะก็จะบ่ายโมงไปแล้วนะคะ ก็ เห็นใจพี่น้องสายบุญของเรานะคะรอทานพร้อมกันมางั้นน่ารักมากนะคะ
ก็จะ วุ่นวายหน่อยๆครับ
เอ๊ลงแล้วนะคะทรายอิฐหินดินทรายนะคะ ทั้งปูนนะคะ ทั้งสายตาม ปัจจัยที่ร่วมทำบุญกับคุณยายนะคะ คุณยายปลื้มปริ่มมากนะคะ ไม่รู้จะกล่าวคำไหนก็บอกว่าขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณลูกหลาน ขอบคุณสะพานบุญทุกท่านเลยนะคะ
แปด
107มั้ง บ่น่าจะถึง8นะ
บ่แปดดีบ่ดังแบบนี้นะ ดังดีเนาะนุ่มดีเนาะ จำนี่ก็แจ๋วแล้ว
สองจิตสองใจอยู่ ใจหนึ่งอยากได้เลททั้งนั้นใจหนึ่งก็อยากได้โบราคาเบียดกันเนาะ ราคาตื
เอาโบอันนั้นมาใส่ดีกว่า
มกันบ่หลายปานใด
ครับก็เป็นอันเสร็จพิธีครับเทเสร็จมาแล้วเนาะทั้งปูนทั้งดิน
3,400 บาทนะครับ
ตบมือ
ขอเสียง
ทั้งอะไร
เลยค่
ตบมือหน่อยคร
เนาะครับเนาะ
ะ
ับ
ก็
แล้วก็มี
สำหรับคลิปนี้ผมก็ล่ำลาไปก่อนครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวไวอ่อนด้วยนะครับสวัสดีครับ
หิน 1 2 3 4 5คันนะครับ แล้วก็ทราย